มันขาดเลย
สภาพหนาเปิดมาพี่น้องแล่นปบแซวๆสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงๆมันอันนี้ได้ร้อยห้าสอนน้ำขึ้นไปแล้วมันเต้นขึ้นไป สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน ตัดผ้ามาทางนี้ก็สอนกุ้งสอนซิวของเก่าพี่น้อง มากับกระถินชายแดกชายแดกนั้นบ่เคยลงน้ำหรอกพี่น้องตอนนี้แหละสิลงน้ำกะ
อืม บ่ได้ บ่ได้กินก็บ่กินเด้อพี่น้องเอ้ย
สิลงน้ำกะตอนนี้แหละ
อืม
อันกระถินโป่งแหย่งใกล้ๆน้องก็มานี่
อืมบ่ได้กินก็บ่กินได้เฮา
สิถีบนางลงโลดมันเสาะเป็นหยังคือบ่มักลงแท่น้ำ
ขนาดอาบยังบ่ได้อยากอาบปานใดได้พี่น้องเอ้ย
นางบ่อยากอาบน้ำมาสั่น
ในที่ยามหนาวเลยก็อยากสักแหง
ก็ได้สำนีแหล้วบาทำอิฐ ลาละ ลายางไว้แน่นะหันนะไปเอาสลามขึ้นแน่ล่ะ ในนี่นะดึงขึ้นแคบๆมันนะไปแล้วยังดึงลง
นั่นแหละ
นั่นเด้น่ะ ดึงขึ้นแคบๆมันเด้อ มาแล้วยังดึงลง สอนกับกระถิน
จับ
จับยางไว้จับจับแยง
จับนี่
อืม อุสวย
อืมสวยอยู่ งามเลยร้อย
กล่องกระหอดบอกโฟกอกโฟกัส
เท่บ่พี่น้อง
เอานะแม่นทั้งเทิง นี่ตัวหนึ่ง
เท่บ่
นางแม่บริเก็บอีกได้พี่น้องเอ้ย
เก็บเพื่อนหมองเดียว
บาทหนึ่ง
นะมันจะกุ้งก็สวยอยู่
อันเขาบอกสิ้นนะแล้วเก็บเอาเถละโตได้ มีแต่กุ้งไว้สวยอยู่
ยามได้สิได้มื้อมื้อเลือกเอาอยู่เฮือนมาบ่เลยเนาะ
เออเก็บขืนไว้นะฮันละร้อย เก็บขืนผ้าเก็บขืนแล้วผ้ามา
แกงขึ้นลูกแกงขึ้น
เอออันบ่ต้องเอาขึ้นสูงดอกเอาไว้ในแคมๆมันนั่น
อืมงามดีสามบาทพอกินแล้วจอ ส่วนนะบนว่าสิขาวมาหาเบิ่งกัน สามีตักแตนแมงมันมาขาย
บ่ทัน
นี่กับปันทิท่านนะลูก
ลงมานะเขาเจ้าซื้อแล้วตักแตนนะทงละเท่าไรวะทงละห้าสิบบาทบ่
อ่า
อันตักแตนนั่นเขาเจ้าไปหาหันดิ
อืมอยากอันนั้นล่ะ
อือ
ไปอีกปะจอ
โอ้ย สิไปเอาปีช้างแนวอยู่แล้วกินข้าวกระเจ้ากะซื้อเบิด
ของบ้านน้องปังเขาจะหมักซื้อเนาะ
อือ เออเอาขึ้นแคมแคมแล้วแหละพ่อลูก เออต้นนั้น บัดสอนไปมันยังไปแคมได้
ซื้ออยู่แล้ว
มามามาเอาเยงมันสิคำมันสิหนาว น้ำมันกระบกลงน้ำมือมันแหละถือพี่น้องเอ้ย
โอ้แรงไอ้แค่ทั้งแรง
เอาสีลงสอนอีกก่อนเด้อปลากล่องอีกก่อน ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนสอนแล้วต้องตอนสอนบ่ได้ถ่าย อากะ พี่น้อง ถีบใส่แดกลง
ก็สิถีแม่
ตาขาถิ่มอยู่ บ้านนี้บ่ถือพี่น้อง
บ่ถือ
ถือห้อยพี่น้องนี่นะห้อยพี่น้อง
มันเผื่อยเลย
มันผายมันเปื่อย
ใส่ห้อยเอ้ยนี่พี่น้อง
แต่หลอมกลางร้อยบาท สั่นออกแน่ร้อย
อีหยังอ่ะนี่ ปิง
เก็บออกในกุ้งนะ
หาแนวเห็ด
ออกนะ
ฮะเก็บออกเลยกู อีหยังไอ้แคท
ร้อย
สวัสดีปะลูก
สบายดีเด้อท่านผู้ชมเราจะเก็บกุ้ง
พี่น้องอีหยังอันนี้นะพี่น้อง
เอาแบบนี้เราได้พี่น้องเอ้ยนะ
เอาเขาก็ไปหนังเลือกเนาะ
พี่น้อง
เขาไปเลือกที่หลังอีกเผื่อเขาขึ้นมาเขาเลือกเบิด
บ้ง
เอาได้เอา
ลงกึ่งกลางเนาะร้อยแบบ <coughs> ลงกึ่งกลางแล้วไป
น่ะนะป้าซิวบวชได้นะบวช
ร้อยลงกึ่งกลางแล้วไปชุดผุนเนาะ
เออ ไปไปตาม
ขึ้นมาห่อเทียงแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ผู้ซอยไม่ใหญ่ก็ได้
หัว
อ่ะ อย่าตูดเอาขากไร้ส่งเสื้อผ้านะลูกสบายดีปะลุงนะ สบายดีโดย
บูไง นี่บงนะบู
ปู
นางนะบู นี่
โอ้ยเอามาให้เบิ่งแหน่กระปูนะแม่ดำ
บู
อืม เอา <laughs> อีหยังอันนี้นะขี้เท่าได้แม่อันนี้นะบ่ได้แม่นแป้งได กะเล่นผู้เดียวแม่เข้าห้องน้ำมาแม่แก้เอาให้เสือแค่ยาวนี่มา อันนั้นเบิ่งปูบังฮัมนะลูก นางเบิ่งปูบังฮัมนะใช่เบิ่ง จีบ่
เออบงแม่
เอออ่ะเบิ่งเบิ่งกระปูปลาลุงอันนี้กระปูไก่น้อย
ปูใจ
ปูไก่
นี่บู
ปลาลุงเอ้ยกระปูไก่น้อย
เอาใจบู
ได้หลายเติบได้พี่น้องเด้
ใจบู
สอนนั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
นำมา บูนำมา
ดำเอ้ยปูดำ
นี่บู
เอาใส่ไปใส่ขู่มันแล้วซะแม่เอาขู่น่ะออกมาแม่ โอ้ย เออ เออ
ปูไหนปู
เออเอาเอาย่อออกไปเบิ่งอยู่นอกผู้ลูกปูบังคับน่ะไป ผู้แม่ดำเปิดไพ่ให้แล้วผู้ ไปเบิ่งอยู่นอกผู้ไป จีบ่อีแม่สิจีให้
ดำ
จีจำอองบ่
เออ เจ๊
เออให้แม่ดำออกก่อนอีแม่สิเขามาจีให้ จีจำอองได้หลายเต๋อพี่น้องเนี่ย ตอนสอนน่ะบ่ได้ถ่ายกระทินก็เมื่อยผ้าอยาก สอนผ้าอยากขึ้น
ขึ้นมาแล้วเมื่ออาบน้ำบ่
อืม เอามาอาบน้ำบอกมาว่าเก็บพักมาในเด้อร้อย
ว่าเพื่อนประกาศสบายดีพี่น้องประกาศแม่นางดำแห้งงาม
อืม
ของนางบไดวานที
<laughs> ผักกาดอันนี้แม่หรือผักกาดตด
บ่แม่นตดได้ บ่แม่นตดต้มจังใบใหญ่
เจ็บไปว่ะ
สองนานของนางก็ได้
เอามา
เออแม่สิ
เอานำมาดัด บู
นางได้ค่ายขาวไปใส่
ดาดาบูดาบู
พอน้ำนางอยู่นางก็หา
ดาดาบู นั่น เฮา
อย่าใจร้ายได้นาง
ย่านกระปูนะกัดเฮา
แต่ร้ายมันตายได้นาง
ได้ยินอยู่บ่ค่ายเขานั้นเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
มันก็มีแต่ค่ายนั่นแหละ
อ่ะ นางผัดไปเอามาแต่ใส่
ห่วย
ตัวเดียว
สี่
เอาเต้า ตัวเดียว
กินแม่โทมันก็จะอุ้ยเสือขาว แต่แล้วก็ตายมันขึ้น
ตัวเต้า ตัวเต้า
มันโสนมีแต่เขาเปลือกแดงจริงๆ ตาธิดานะเฮ้ยนาง
มาบอกแม่ดำดูแม่นบ่ห้ามไปหลานนะบ่ห้ามได้หยังแน่ มาบอกแม่ดำเบิ่ง
จับไปเอา
ฮะ
เอา
อะหยังลูก
เอา
ซับเฮาอยู่ไสลูกหล่ะ
ฮะ
ซับเฮาอยู่ไส
ฮะ ใจจับมา นี่
มันบ่แม่นน่ะนะอันนั้นรีโมทโทรทัศน์
จับ
ซับอยู่เทิงเฮือน
จับไปเงิน
โดย
ลงจับไปเงิน
บ่ได้บ่ขึ้นไปได้มันมืด
จับ จับไป
เดินทางสารมามาลงพุทธปูบ่
แม่ จับไปแม่ จับ
เออซับกับอีแม่สิขึ้นเอาให้ดอก
เราก็ปูลงมาจี้บ่
จับ
อันยังคืออัน
ฮะ ปิงบ่แม่ ล่าสุดพี่น้องปิงเศร้าไปเศร้ามาผัด
ขนาดจับเละได้นี่นะ โอ้
ปิงพี่น้อง
โอ้ยก็จับคนก็สั่งได้ว่า
ปิง
มันมีลูกเลย
ปิง ยำ
โอ้ยปิง
ปิง
เบิ่งอีแม่เบิ่งแข้งเบิ่งขาอีแม่ก่อนคะแนวนี่โอ้ย มื้อนานบ่ได้กินดอกเด้อไผอยากลงก็ลงโลดคะแนวนี่นะ
ปิง ยำ
โอ้ย
ปิงยำปิง
เออ ปิง
จับ เฮา
ซับเฮาอยู่ไสลูก ซับเฮาอยู่ไส
บ่ได้ว่าพี่ช้างนี่ก็ กันก็สิบ่ได้กล้าเลยไปแล้ว
เออ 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 เอากล้องบ่แม่
ไปออกบ้านนี้
ไม่ออกรถแล้วเจ้า เฮาสิจีกระปูให้บังหำ
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่งผู้ไปเบิ่งน้ำแม่ดำผู้
กุ้งแม่
เออ
มา มามา
เออ
กู
บ่แม่สิพ่อแล้วบายบายปลาลุงแน่ บัดกินข้าวจังทายกล้องนะ บายบายปลาลุง พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
แม่